ลุงรอดเป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ 45 ปีมีผิวคล้ำ และรูปร่างแข็งแรง จากการทำงานหนักตลอดชีวิตเขาเกิด และเติบโตในชนบทห่างไกลของจังหวัดหนึ่ง ที่มีสวนผลไม้เป็นหลักรายได้ของครอบครัวและคนในชุมชนก็ล้วนมาจากผลไม้เหล่านั้น ส้มมะม่วงลำไยที่เคยเป็นสินค้าส่งออกขายดีกลับกลายเป็นขาดทุน เพราะปัญหาเศรษฐกิจและโรคระบาดทำให้ผลผลิตเน่าเสียและขายไม่ออก ช่วงเวลาที่สวนผลไม้เริ่มร่วงโรยและเจ้าของสวน เริ่มปิดกิจการลงไปทีละสวนลุงรอดก็ยังไม่คิดจะทิ้งบ้านเกิด ด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอีกครั้งเขายังคงตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อออกไปดูแลสวน และช่วยงานเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้แต่เวลาผ่านไปสวนผลไม้กลับยิ่งโทรมลงผลผลิตก็ลดน้อยลงตามไปด้วยจนสุดท้ายเจ้าของสวนประกาศเลิกจ้างคนงานทั้งหมด วันนั้นเองที่ลุงรอดรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่ออนาคตของตัวเอง และครอบครัวแม้ว่าจะรักบ้านเกิดแค่ไหน แต่เมื่อสวนผลไม้ไม่มีงานให้ทำเงิน เริ่มร่อยหรอเขาก็เริ่มคิดถึงการออกจากที่นี่เพื่อหางานทำในเมืองใหญ่ ถ้ามีโอกาสสักครั้งสักครั้งเดียวที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ลุงรอดบอกตัวเองในใจ แม้ใจเต็มไปด้วยความกังวลแต่ลุงรอดก็เตรียมตัวเดินทางไปยังเมืองใหญ่ ที่อยู่ห่างจากบ้านเกิดหลายร้อยกิโลเมตร เขายัดใส่กระเป๋าเพียงไม่กี่ชิ้น เสื้อผ้าเก่าๆชุดเดียวรองเท้าผ้าใบที่เริ่มขาดและเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่เหลือจากการขายของเก่าก่อนจะจากบ้าน ในวันที่ลุงรอดเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางไปยังเมืองใหญ่ใจของเขาหนักอึ้งจนแทบจะทนไม่ไหวเขานึกภาพว่าชีวิตในเมืองจะเป็นอย่างไร จะมีงานดีๆรอเขาอยู่หรือไม่จะเจอคนใจดีหรือถูกทอดทิ้งเหมือนในบ้านเกิด เมื่อรถแล่นเข้าเขตเมืองใหญ่ตึกสูงระฟ้าปรากฏขึ้นต่อหน้าตาลุงรอดอดตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันไม่ได้แต่ด้วยความหวังที่ยังไม่จางเขาก้าวเท้าออกจากรถโดยสารเดินสู่ถนนที่พลุกพล่านผู้คนเร่งรีบเดินผ่านไปมาไม่หยุดแม้แต่จะมองหน้าเขา วันแรกที่ลงมือหางานในเมืองใหญ่ไม่ง่ายเลย ลุงรอดเดินไปตามซอยเล็กซอยใหญ่เขาเข้าไปสอบถามร้านค้าร้านอาหารร้านรับจ้างทั่วไปแต่ทุกที่เต็มหมด หรือไม่ก็ปฏิเสธ เพราะไม่มีตำแหน่งว่างหรือเพราะเขาไม่มีคนรู้จักไม่มีใครรู้จักเขาเลย หาเช้ากินค่ำแบบนี้จะอยู่ได้ยังไงกันลุงรอดคิดอย่างท้อแท้ วันที่สองวันที่สามและต่อต่อมาเขายังคงเดินหางานทุกวันใบหน้าผิวคล้ำ เริ่มหมองลงจากความเหน็ดเหนื่อย และความผิดหวังแต่ลุงรอด ไม่เคยยอมแพ้เขายังคงหวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ แต่ความจริงกลับไม่ง่าย หลายคืนผ่านไปเงินที่ติดตัวเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆ เขาไม่มีบ้าน ไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครที่นี่ ไม่มีที่นอนอบอุ่น ไม่มีผ้าห่ม ไม่มีหมอนนุ่ม คืนหนึ่งลุงรอดตัดสินใจนอนที่สะพานลอยข้ามถนนใหญ่ใจกลางเมือง สะพานลอยนี้เป็นสะพานเก่าที่ดูทรุดโทรมผุพังมีรอยแตกของปูน และสนิมจับตามราวเหล็กมีแสงไฟสลัวจากโคมไฟถนนที่อยู่ไม่ไกล สะพานนี้เป็นที่ที่คนเร่ร่อนในเมืองมักจะมาหลบหนาวและนอนหลับช่วงกลางคืน ลุงรอดนั่งพิงกับราวเหล็กของสะพานสายตาเขามองไปยังถนนใหญ่ ที่มีรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน นี่คงจะเป็นที่พักชั่วคราวของฉันแล้วสินะ เขาคิดด้วยความเหนื่อยล้า เขาพยายามนอนหลับแต่ความเงียบและเสียงรถยนต์ที่เบาๆทำให้เขารู้สึกไม่สงบใจนัก ในใจเขานึกถึงบ้านเกิดคิดถึงครอบครัวและความฝันที่เคยมี ระหว่างที่ลุงรอดนอนหลับไปนั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆเสียงแปลกๆเบาๆดังก้องอยู่ในหูเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ร้องเรียกเบาๆคล้ายเสียงกรีดรีดร้องจากความเจ็บปวดแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นดูก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หัวใจของลุงรอดเต้นแรงแต่เขาก็พยายามบอกตัวเองว่า นั่นคงเป็นแค่เสียงลมและเสียงรถยนต์ แต่ลึกๆเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่รอบตัวเขา รุ่งเช้า ลุงรอดตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆในใจ เขามองไปที่สะพานลอยและคิดว่าจะยังต้องนอนที่นี่อีกนานเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ชีวิตในเมืองใหญ่ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับคนอย่างเขา แต่ลุงรอดยังมีความหวังอยู่ในใจ เขายังอยากพยายามต่อไปอยากหางานทำและอยากสร้างชีวิตใหม่ในเมืองนี้ แม้ว่าความหวังนั้นจะเริ่มจางหายไปบ้างแล้วก็ตาม คืนวันที่สองบนสะพานลอยลุงรอดยังคงนั่งพิงกับราวเหล็กที่ผุพังใต้แสงไฟ ถนนสีส้มอ่อนเขารู้สึกหนาวเย็นกว่าเมื่อคืนก่อนอากาศในเมืองใหญ่ ไม่เหมือนบ้านเกิดแม้เป็นหน้าร้อนแต่ลมเย็นในตอนกลางคืนพัดผ่านร่างกายเขาจนสั่นสะท้าน ด้วยความเหนื่อยล้าและความหิวเขาพยายามหลับตาลงแต่เสียงรถที่แล่นผ่านไปมาบนถนนข้างล่าง และเสียงแตรรถประปรายทำให้ยากที่จะหลับสนิท แต่แล้วจู่ๆเสียงบางอย่างก็ทำให้เขาต้องลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เสียงเหมือนก้าวเท้าเล็กๆเดินไปมาบนสะพานนี้เอง เสียงก้าวเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่สม่ำเสมอบางครั้งดังชัดเจนบางครั้งก็หายไปเหมือนคนเดินวนไปวนมาอย่างลังเล ลุงรอดนั่งตัวตรงมองไปรอบๆสะพานลอยที่มีแสงไฟประปราย แต่ไม่เห็นใครเลย ไม่มีแม้แต่เงาของคนเดินผ่าน ใครนะลุงรอดเรียกเสียงแผ่วๆด้วยเสียงสั่นพร่าแต่ไม่มีคำตอบ ความเงียบกลับมาปกคลุมอย่างหนาแน่น เขาลุกขึ้นเดินตามเสียงก้าวเท้าที่เหมือนจะขยับไปทางปลายสะพานลอย แต่พอเดินไปได้ครึ่งทางเสียงนั้นก็ดับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลุงรอดยืนนิ่งหันมองไปยังที่ว่างเปล่า ความรู้สึกกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในอก แต่เขาก็กลั้นใจบอกตัวเองว่านี่คงเป็นเสียงลม หรือบางทีอาจจะเป็นเสียงของคนเร่ร่อนคนอื่นที่แอบอยู่แถวนี้ คืนที่สองผ่านไปด้วยความอึมครึมและความเงียบสงัดที่หนักหน่วงกว่าคืนแรก วันรุ่งขึ้นลุงรอดยังคงตระเวนหางานต่อแต่ความหวังในใจเริ่มเลือนลาง เขาพยายามไม่คิดถึงคืนที่ผ่านมาแต่ก็ยากที่จะลบภาพเสียงก้าวเท้า และความรู้สึกวังเวงออกจากหัว เมื่อพลบค่ำมาเยือนอีกครั้ง ลุงรอดกลับมายังสะพานลอยที่เขานอน คืนนี้เขานั่งลงที่มุมเดิมพยายามสงบใจและหลับตา แต่ไม่นานนักเสียงคุยกันเบาๆก็ดังขึ้น เสียงนั้นเหมือนบทสนทนาของผู้หญิงสองคน พวกเธอคุยกันด้วยน้ำเสียงกลัวๆร้อนใจเหมือนกำลังเผชิญเรื่องเลวร้ายบางอย่าง ลุงรอดตั้งใจฟังแต่พอเขาเปิดตาเพื่อมองหาเสียงนั้นเสียงก็หายไปทันที ในความมืดและความเงียบของสะพานลอยนั้น เขารู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจับจ้องอยู่ เหมือนมีคนที่มองเขาแต่เขากลับมองไม่เห็นใคร คืนที่สามลุงรอดเห็นเงาคนเดินผ่านสะพานลอยไปทางด้านล่างเหมือนเดิม เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆคล้ายคนกำลังตัดสินใจบางอย่าง เหมือนกำลังจะกระโดดลงไปยังถนนข้างล่าง แต่เมื่อเขากวาดสายตามองอีกครั้งเงานั้น ก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่เลย หัวใจลุงรอดเต้นแรงด้วยความกลัว แต่เขาก็ยังไม่อยากหนีไปไหน สะพานนี้เป็นที่เดียวที่เขาหาที่หลับได้ แม้จะเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและไม่สบายใจ คืนที่สี่ในขณะที่ลุงรอดกำลังจะหลับ เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวชุดสีขาวยืนอยู่ที่ริมสะพาน เธอก้มหน้ามองลงไปยังถนนข้างล่าง น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ ภาพนั้นทำให้ลุงรอดรู้สึกเศร้า เหมือนเธอกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดในใจ ลุงรอดอยากเรียกเธอแต่เมื่อเขาพูดออกไป เธอก็หายไปอย่างรวดเร็ว จากวันนั้น ลุงรอดเริ่มเข้าใจว่าสะพานลอยนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่นอนชั่วคราว แต่ยังเป็นที่ที่วิญญาณหลายดวงยังคงวงเวียนอยู่ ที่ที่คนหลายคนเคยมาหยุดความเจ็บปวดของตัวเองไว้ แม้จะรู้สึกกลัวและเหงา ลุงรอดก็สัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่ยอมให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก เขาจะต้องหาทางออกจากความมืดนี้ และเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว คืนที่5บนสะพานลอย หลังจากลุงรอดเจอผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนร้องไห้ริมสะพานแล้ว หายไปต่อหน้าต่อตาความรู้สึกในใจของเขาก็เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้แค่รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นความรู้สึกเศร้าปนเวทนา เหมือนมีบางอย่างในตัวเขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมวิญญาณเหล่านี้ถึงยังไม่จากไปไหน เย็นวันนั้นลุงรอดยังคงเดินตระเวนหางานตามตลาดนัดซอกซอยร้านอาหารและแผงลอยต่าง ฮ่าฮ่า บางร้านปฏิเสธเพราะเขาไม่มีบัตรประชาชนบางร้านบอกว่าไม่มีที่ว่าง หลายคนมองเขาเหมือนคนแปลกหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยทำงานหนักแค่ไหนมาก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังดิ้นรนกับอะไรในใจ เมื่อแสงสุดท้ายของวันหมดไปเขาก็กลับขึ้นไปยังสะพานลอย ค่ำคืนนั้นเงียบกว่าทุกคืนไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงผู้หญิงคุยกันไม่มีแม้แต่เงาคนเดินผ่านเหมือนคืนก่อน ฮ่าฮ่า ความเงียบแปลกๆนี้ทำให้ลุงรอดเริ่มระแวงเขามองรอบสะพานแหงนหน้าขึ้นดูโครงเหล็กที่ขึ้นสนิมและหลุบตามองพื้นซีเมนต์แตกร้าว ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่บางอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เมื่อเขานั่งลงพิงราวเหล็กเหมือนทุกคืน จู่ๆลมแรงก็พัดวูบหนึ่งผ่านตัวเขา ราวกับลมมาจากด้านหลัง ทั้งที่สะพานนี้ไม่มีทางให้ลมย้อนกลับมาได้ ขนที่ต้นแขนลุกชันลุงรอดหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ข้างหลังเขามีเพียงราวเหล็กกับเงาดำๆของเสาไฟฟ้าที่ยืนอยู่เงียบๆเท่านั้น แค่ลมเขาพึมพำกับตัวเอง เขาเอนตัวลงนอนพยายามจะหลับแต่เปลือกตากลับหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วง และนั่นเองที่เขาได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงหอบหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู แฮกแฮกช่วยด้วย เสียงแหบพร่าเหมือนคนใกล้ขาดใจลุงรอดสะดุ้งลุกขึ้นมานั่งทันทีหัวใจเต้นรัวเขากวาดตามองไปรอบสะพาน แต่ก็ไม่มีใคร ใครอยู่แถวนี้เขาตะโกนออกไปเสียงสั่นเล็กน้อย เสียงนั้นเงียบหายไม่มีคำตอบกลับมา เขาหอบหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ลุงรอดเดินไปที่ริมสะพานพยายามมองลงไปยังถนนเบื้องล่างที่รถยังแล่นไปมาอยู่ห่าง ฮ่าฮ่า และนั่นเองที่เขาเห็นเงาแวบหนึ่งอยู่ใต้สะพาน เป็นเงาของคนยืนแน่นิ่งไม่ขยับ ดวงตาของลุงรอดเบิกกว้าง แต่ในเสี้ยววินาทีเงานั้นก็พุ่งขึ้นมา เร็วจนเขาต้องถอยกรูดกลับ ไม่มีใครขึ้นมา ไม่มีเสียง แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้เขามาก เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากทั้งสองด้านของสะพาน เหมือนมีใครหลายคนเดินวนไปวนมา ลุงรอดยืนนิ่ง ความเย็นแล่นจากสันหลังลงไปถึงเท้า แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ยังอยู่เหรอ เสียงผู้หญิงคนเดิมที่เขาเคยเห็นในชุดขาว ลุงรอดหันขวับไปทันทีและเขาก็เห็นเธออีกครั้ง คราวนี้เธอยืนใกล้กว่าเดิม เธอยืนนิ่งก้มหน้าผมยาวปิดหน้าครึ่งหนึ่ง แต่ที่ทำให้เขาใจหล่นคือขาของเธอไม่แตะพื้น เธอลอยอยู่เล็กน้อยจากพื้นซีเมนต์ของสะพานลอย น้ำตาไหลอาบแก้มเหมือนเดิม ปากของเธอขยับช้าๆแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา จะเอาอะไร ลุงรอดถามเสียงเบา เธอไม่ตอบแต่ยกมือชี้ไปที่ขอบสะพาน ตรงจุดที่เขาเคยนั่งนอนอยู่ทุกคืน ตรงนั้นมีอะไรบางอย่างวางอยู่ เขาเดินเข้าไปดูอย่างช้า ฮ่าฮ่าที่พื้นตรงนั้นมีสร้อยลูกปัดสีจางๆกับกระดาษใบเล็กๆเปื้อนเลือดแห้ง ลุงรอดหยิบมันขึ้นมามือสั่น ตัวอักษรบรรจงเขียนว่า แม่หนูขอโทษ มือของเขาเย็นเฉียบสายตาเบลอ เมื่อเขาหันกลับไปเธอก็หายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่ลมหายใจที่เคยได้ยิน เขาทรุดลงนั่งกับพื้นใจยังเต้นแรง ภาพผู้หญิงคนนั้นยังคงอยู่ในหัว เขารู้แล้วว่าสะพานลอยแห่งนี้ไม่ได้แค่มีผี แต่มันมี อดีตที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา คืนนั้นลุงรอดไม่ได้นอน เขานั่งอยู่ตรงนั้นจนเช้าจ้องมองสร้อยลูกปัดในมือ เมื่อแสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องสะพานลอย ก็ดูเหมือนกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม เช้าวันนั้นลุงรอดเดินไปที่ตลาดนัดใกล้ ฮ่าฮ่าเขายังไม่หางานได้แต่ได้ยินคนขายข้าวแกงบ่นว่าคนล้างจานลาออกกระทันหัน เขาเดินเข้าไปถามด้วยท่าทีอ่อนน้อม เจ้าของร้านมองเขาอยู่นานก่อนจะพยักหน้า มาลองดูก่อนก็แล้วกันแก่ๆแบบนี้สู้ไหวไหมล่ะ ลุงรอดยิ้มมุมปากสั่นเล็กน้อย ไหวครับ ผมจะพยายามเต็มที่ คืนนั้นลุงรอดไม่ได้กลับไปที่สะพานลอย เขานอนใต้ร่มผ้าใบข้างร้านข้าวแกง แต่ก่อนจะหลับเขาแหงนหน้ามองไปยังสะพานลอยที่เห็นได้ไกล ฮ่าฮ่าเงาเงียบๆยังเคลื่อนไหวอยู่บนนั้น แต่เขาไม่กลัวอีกแล้ว เขาแค่หวังว่าจะไม่มีใครต้องจบชีวิตบนที่นั่นอีก เขาหวังว่าวิญญาณเหล่านั้นจะได้รับการจดจำแม้ไม่มีใครรู้ชื่อ เวลาผ่านไป1 สัปดาห์ หลังจากลุงรอดได้เริ่มงานล้างจานที่ร้านข้าวแกงใกล้ตลาด ชีวิตของเขาค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละน้อย จากที่เคยต้องเดินหาข้าวฟรีจากคนใจดี เขาเริ่มมีข้าวกินทุกวันมีน้ำสะอาดมีที่ให้พิง หลังนอนได้โดยไม่ต้องผวา เจ้าของร้านชื่อป้าเมียน เป็นหญิงวัย60กว่าๆที่ขี้บ่นแต่ใจดี เธอไม่ได้ถามอะไรมากเกี่ยวกับอดีตของลุงรอด เพียงแค่ให้เขาทำงานให้เต็มที่ และให้น้ำดื่มกับข้าวทุกมื้อ แกอายุมากแล้วก็พักเยอะๆละอย่าฝืนล้างทั้งวันจนป่วย ป้าเมียนบ่นเสียงแข็งขณะหั่นหมู ลุงรอดเพียงยิ้มบางๆแล้วก้มหน้าล้างจานต่อ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขแบบเรียบง่าย แต่ถึงอย่างนั้นภาพของผู้หญิงในชุดขาวบนสะพานลอย ยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ในฝันทุกคืน และในความฝันเหล่านั้น หญิงสาวคนนั้นไม่ได้ยืนเฉยๆอีกต่อไป เธอเดินเข้ามาใกล้ พูดบางอย่างเบา ฮ่าฮ่าแต่ลุงรอดฟังไม่ออก พอเขาตื่นขึ้นคำพูดเหล่านั้นก็จางหาย ในคืนหนึ่งหลังจากร้านปิดช้าเป็นพิเศษ ลุงรอดเดินกลับมานอนที่หลังร้านตามปกติ แต่เขากลับรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครเดินตามมาตลอดทาง แม้ว่าเขาจะไม่หันกลับไปมองแต่ความรู้สึกนั้นไม่หายไป พอถึงแผ่นผ้าใบที่พาดเป็นหลังคาชั่วคราว ลุงรอดกลับไม่ได้เอนตัวลงทันที เขาเดินเลยออกไปจนถึงทางเดินด้านหลังตลาด ตรงนั้นมีเสาไฟต้นหนึ่งติดๆดับๆ และมีรอยเท้าเปียกเล็กๆนำไปสู่ตรอกมืด ฮ่าฮ่าเขายืนนิ่ง ใจเต้นแรง กลิ่นบางอย่างโชยมาตามลม กลิ่นธูปจางๆผสมกลิ่นเลือดเหล็ก เขารู้ทันที ว่ามันคือกลิ่นแบบเดียวกับตอนอยู่บนสะพานลอย ลุงรอดตัดสินใจเดินตามรอยเท้าเข้าไป แม้ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงกล้าขนาดนี้ แต่ในใจลึกๆเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไป ในตรอกนั้นเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงแมว แต่ลุงรอดเห็นบางอย่างวางอยู่ที่พื้น กระเป๋านักเรียนเล็กๆสีชมพูจาง ขาดเป็นรูตรงสายสะพายหนึ่งข้าง และมีหยดเลือดแห้งเกาะอยู่ที่มุมซิป เขาก้มลงดูอย่างช้าๆมือสั่นเล็กน้อย ข้างในมีกระดาษแผ่นเล็กพับไว้ เขาเปิดมันออกพบลายมือหวัดๆที่เขียนว่า คุณลุงถ้าเจอของหนูช่วยพาไปหายายด้วยนะ อิงฟ้า ชื่อที่เขาไม่เคยรู้ แต่กลับรู้สึกเศร้าแบบอธิบายไม่ได้ อิงฟ้าคือชื่อของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตบนสะพานลอยใช่ไหม ก่อนที่เขาจะคิดอะไรต่อเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากด้านหลังเขา ช้า ฮ่าฮ่า หนัก ฮ่าฮ่า เหมือนเท้าเปล่ากระทบพื้นเปียกน้ำ เขาหันขวับไป และเห็นเธอ เด็กหญิงผมเปียหน้าซีดเผือดยืนห่างออกไปแค่3 ก้าว มือเล็กๆของเธอกำกระเป๋าใบหนึ่งที่ดูเหมือนของที่เขาพบ เธอไม่ได้ยิ้มไม่ได้ร้องไห้ แค่มองเขานิ่งๆด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ลุงรอดถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงเด็กหญิงพูดขึ้น ยายรออยู่ เสียงนั้นเบาเหมือนหลุดมาจากหลุม ก่อนที่ลุงรอดจะพูดอะไรเด็กคนนั้นก็หายไปทันที แต่ในมือนั้นยังคงเหลือกระเป๋านักเรียนสีชมพูที่เขาถืออยู่ เช้าวันต่อมาลุงรอดเดินไปที่วัดใกล้สะพานลอย เขาไปถามเจ้าอาวาสเงียบๆว่าเคยมีเด็กชื่ออิงฟ้ามาทำบุญหรือไม่ หลวงตาชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบเสียงเบา มีสิเด็กคนนั้นเคยอยู่บ้านแถวนี้แม่เสียไปตั้งแต่หนูยังเล็กอยู่กับยายจนวันหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจก็ไม่เจอศพไม่เจออะไรเลย แล้วยายล่ะครับ ยายแกเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วรอหลานจนวันตาย หลวงตาพูดขณะจ้องตาลุงรอด โยมเจออะไรมาเหรอ ลุงรอดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนยื่นกระเป๋านักเรียนสีชมพูให้ ของเด็กคนนั้นครับ คืนนั้น ลุงรอดกลับขึ้นไปบนสะพานลอยอีกครั้ง เขาตัดสินใจว่าจะส่งวิญญาณน้อยๆนั้นให้ถึงปลายทาง เขนั่งเงียบๆเหมือนเคยและเรียกเบา ฮ่าฮ่า อิงฟ้า ไม่มีเสียงตอบ แต่ไม่กี่นาทีต่อมาเด็กหญิงคนนั้นก็ปรากฏตัว คราวนี้เธอยิ้มบางๆแม้ยังมีแววเศร้า หนูหนาว เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ลุงรอดถอดเสื้อเก่าตัวนอกของเขาออก ค่อยๆคลุมไปบนบ่าของเธอแม้ไม่มีอะไรรองรับ เธอยกมือแตะเสื้อนั้นเบาๆก่อนเงยหน้ามองลุงรอด น้ำตาของเธอไหลเงียบๆแล้วเอ่ยว่า ขอบคุณนะ แล้วเธอก็จางหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่เหลือแม้แต่รอยเท้าเปียกหรือเงาสะท้อน ลุงรอดยิ้มเงียบ ฮ่าฮ่า เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายปีที่มาจากความอิ่มในใจ เขาไม่รู้ว่าเด็กคนอื่นๆบนสะพานลอยนี้ยังคงรออะไรอยู่หรือไม่ แต่เขารู้ว่าอิงฟ้าไปถึงที่ที่ควรอยู่แล้ว เสียงฝีเท้าบนสะพานเงียบลงในคืนนั้น ลมยังพัดอยู่แต่เบาและอุ่นกว่าที่เคย แม้ลุงรอดจะยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีบัตรประชาชน ยังต้องล้างจานทุกวันเพื่อข้าวมื้อหนึ่ง แต่เขารู้สึกว่าชีวิตเขากำลังกลับมามีความหมายทีละน้อย เขาอาจไม่มีใครรออยู่ที่ไหน แต่เขารู้ว่า ยังมีบางสิ่งที่รอให้เขาเป็นคนพบและช่วยเหลืออีกมาก บางสิ่งที่คนมองไม่เห็น แต่ยังเจ็บปวด1 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากอิงฟ้าจากไปอย่างสงบ สะพานลอยหน้าตลาดก็กลับมาเงียบเหงาตามปกติ ไม่มีกลิ่นธูปไม่มีเสียงฝีเท้าในยามค่ำ แม้แต่คนจรจัดที่เคยนอนอยู่ใต้สะพานหลายคนก็ย้ายไปหาที่พักใหม่ เพราะรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างหายไป แต่สำหรับลุงรอดทุกคืนหลังเลิกงานเขายังเดินขึ้นไปนั่งบนสะพานตามเดิม เขาไม่ได้หวังเห็นผีไม่ได้ต้องการความลี้ลับ แค่รู้สึกว่าสะพานแห่งนี้กำลังจะเปลี่ยนจากที่ของความตายเป็นที่ของการเฝ้ารอ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เวลาประมาณตี 1ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ ฮ่าฮ่าลุงรอดนั่งเช็ดบ่อพลาสติกที่เอามาวางไว้ตรงราวสะพาน เขาเงยหน้าขึ้นมองไฟถนนกระพริบสลับกับแสงไฟท้ายของรถเมล์ที่แล่นผ่าน ขณะกำลังจะลุกกลับเขาก็ได้ยินเสียง ลุง ลุงคะ เสียงของเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อ่อนและเบาราวกับเสียงฝัน เขาหันกลับไปและเห็นเธอ เด็กหญิงอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่อิงฟ้า อายุประมาณ 9-10 ปีผมมาใส่เสื้อยืดแขนยาวสีลายสก๊อตตัวเล็กกว่าปกติดวงตาโบลึกเหมือนค้างอยู่ในคืนสุดท้ายที่ตาย เธอจ้องหน้าลุงรอดนิ่งๆแล้วพูดว่า แม่ลืมหนูไว้หนูรอนานแล้ว ลุงรอดไม่ตกใจเหมือนครั้งก่อน เขาเพียงถอนหายใจเบาๆก่อนพยักหน้า ชื่ออะไรลูก เด็กหญิงไม่ตอบทันที เธอแค่ยกแขนเสื้อขึ้นและเผยให้เห็นข้อมือเล็กๆที่มีสายรัดพลาสติกขาดวิ่น บนสายรัดนั้นมีชื่อเขียนด้วยปากกาน้ำเงินว่า แพรวากอ ชื่อที่ไม่มีใครจดจำนอกจากเจ้าตัว หลังจากคืนนั้น ลุงรอดเริ่มเห็นเด็กคนอื่นบ่อยขึ้น บางคนมาเพียงแวบเดียว บางคนมาเฉยๆไม่พูดไม่ร้อง แต่ทุกคนล้วนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน สายตาที่รอคอย พวกเขารอให้ใครสักคนเห็น รอให้มีใครรับรู้ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมีตัวตน ไม่ใช่แค่สถิติเสียชีวิตบนสะพานลอย ลุงรอดไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเห็น บางครั้งก็สงสัยว่าเป็นเพราะเขาไม่มีอะไร จึงกลายเป็นกระจกที่เงาสะท้อนเดินผ่านได้ แต่ไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไร เขารู้แล้วว่าเขามีหน้าที่ วันหนึ่งตำรวจสายตรวจชื่อ หมวดกัน เดินขึ้นมาบนสะพานลอยตอนตี 3เห็นลุงรอดนั่งคุยกับอากาศเปล่า ฮ่าฮ่าชายแก่ในเสื้อชั้นเดียวขาดขาดพูดกับที่ว่างอย่างจริงจัง ลุงคุยกับใครหรือเปล่าครับ หมวดกันถามอย่างสุภาพ เขารู้จักลุงรอดอยู่ก่อนแล้ว เพราะเคยเอาน้ำมาให้บ้างบางครั้ง คุยกับเด็กคนนั้น ลุงรอดชี้ไปที่ปลายสะพานด้านหนึ่ง หมวดกันมองตามเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่แทนที่จะหัวเราะเยาะ หมวดกันนั่งลงเงียบๆข้างลุง ลุงเห็นอะไรบ่อยไหมครับ ทุกคืนบางคนมาแป๊บเดียวบางคนมานั่งร้องไห้เป็นชั่วโมง บางคนไม่อยากไปไหนเลย เขารอกันมานานแล้ว หมวดกันถอนหายใจ เขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีง่าย ฮ่าฮ่าแต่ก็รู้ดีว่าสะพานลอยนี้มีสถิติคนตายมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง ทั้งอุบัติเหตุฆ่าตัวตาย และแม้กระทั่งศพที่ไม่มีใครมาเคลม เขาเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนพูดขึ้น ลุงครับ ผมขอถามอะไรอย่าง ว่ามาเลย ลุงอยากย้ายออกจากสะพานนี้ไหม ผมพอมีคนรู้จักที่ดูแลบ้านพักคนไร้บ้านที่มีเตียงนุ่มๆ มีห้องน้ำดีๆ มีข้าวสามมื้อ ลุงรอดยิ้ม แต่ไม่ตอบทันที เขามองออกไปที่ถนน มองเงาสะท้อนของรถที่เพิ่งผ่านและเห็น เงาเล็กๆ ยืนอยู่ตรงราวสะพาน แพรวาโบกมือน้อยๆ ให้เขาแล้วค่อยๆ ถอยหายไปในอากาศ เขาจึงหันกลับไปหาเจ้าหน้าที่หนุ่มแล้วตอบเรียบๆ ว่า ขอบคุณนะแต่ยังไปไม่ได้ ทำไมล่ะครับ ยังมีคนที่ยังไม่ถึงบ้าน บางคนไม่มีใครรอเลย แต่เขาก็ยังรออยู่ที่นี่ หลังจากคืนนั้นหมวดกันเริ่มแวะเวียนมาบ่อยขึ้น บางครั้งก็นั่งเงียบบางครั้งก็เล่าเรื่องลูกสาวตัวเองให้ลุงรอดฟัง เขาเริ่มเข้าใจว่าบางสิ่งที่คนมองว่าไร้สาระ อาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวิญญาณที่ยังไม่จากไป เขาจึงตัดสินใจอย่างหนึ่ง หมวดกันเขียนรายงานถึงผู้บังคับบัญชา เสนอให้ติดกล้องวงจรปิดบนสะพานลอย พร้อมทั้งป้ายเตือนใจว่า ตรงนี้เคยมีเด็กหาย ตรงนี้เคยมีคนตาย ช่วยกันดูแลคนรอบข้างก่อนที่จะมีคนรอใครตลอดไป ไม่ใช่เพื่อลบล้างผี แต่เพื่อป้องกันไม่ให้มีวิญญาณใหม่มาเพิ่มอีก หลายเดือนผ่านไป ร้านข้าวแกงของป้าเมียนยังคงจ้างลุงรอด ลูกค้าหลายคนเริ่มทักทายลุงบ่อยขึ้นบางคนก็ยื่นเงินหรือเสื้อผ้าให้บ้าง เด็กบางคนเรียกลุงผีแบบขำๆ เพราะเคยเห็นแกนั่งคุยอยู่บนสะพานกลางดึก แต่ทุกคนรู้ว่าลุงรอดไม่ใช่แค่คนไร้บ้านอีกต่อไป เขาคือคนเฝ้าสะพาน ผู้ที่อยู่ตรงนั้นเพื่อส่งคนที่ไม่มีใครส่ง เพื่อปลอบโยนคนที่ไม่มีใครกอด เพื่อให้วิญญาณทุกดวงได้จากไปอย่างมีคนรับรู้ คืนสุดท้ายของฤดูฝน ลุงรอดนั่งอยู่ตามเดิมพร้อมผ้าห่มเก่าๆผืนหนึ่ง ฝนตกเบาๆแต่เขาไม่สนใจ แหงนหน้ารับละอองฝนแล้วหลับตาเงียบ ฮ่าฮ่าแล้วเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างเขา อายุประมาณ7 ขวบไม่ได้พูดอะไร เธอแค่ยื่นมือเล็กๆมาจับมือของลุงไว้แน่น ก่อนที่เธอจะค่อยๆละลายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงไอน้ำอุ่นๆ คล้ายลมหายใจสุดท้ายของเด็กคนหนึ่ง และหลังจากคืนนั้น ลุงรอดก็ไม่กลับมาที่สะพานลอยอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ป้าเมียนเล่าว่าแกฝากจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง ข้างในมีเพียงประโยคสั้น ฮ่าฮ่าถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แปลว่าฉันตามเด็กๆไปส่งถึงบ้านแล้ว หมวดกันอ่านแล้วเงียบไปนาน ก่อนจะเก็บจดหมายนั้นใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เหมือนเก็บเรื่องราวของลุงผีไว้ในใจ